โอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Arma สาม นะครับ อ่า เกมนี้ก็จะเป็นเกมทหารนะครับ แนว Simulator ก็คือจำลองสถานการณ์นะครับ แล้วก็ผมดูแล้วเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมจริงนะครับ ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเล่นในโหมดของ Editor นะครับ ก็คือเราจำลองการสร้างภารกิจขึ้นมาเป็นของตัวเองนะฮะ อันนี้ผมเลือกแบบอันนี้แล้วกัน เราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็คือแผนที่นะครับของแมปตัวนี้เราก็สามารถสร้างกรุ๊ปสร้างตำแหน่งสร้างอะไรต่างๆได้ในนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรื่องการสร้างเราก็ไปดูกันใน part ต่อๆไปนะครับ วันนี้เรามาดูภารกิจแรกก่อน อ่า อันนี้เดี๋ยวผมเปิดที่ผมโหลดไว้ อ่า ที่ผม save ไว้ไม่ใช่ที่โหลดไว้ โอเค อ่า ก็อันนี้นะครับ ภารกิจเราก็เราจะไปเคลียร์หมู่บ้านนี้นะครับ Camp Template นะครับ ก็คือ อ่า เราจะต้องไปกับหน่วยนะครับ หน่วยนี้ อ่า หน่วย recon ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปกันเลย พอดีว่าผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องการสร้างอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็เพิ่งจะมาเล่นวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็ถ้ามีใครแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังสั่งคนสั่งอะไรยังไม่ค่อยเป็นเลย และที่สำคัญเนี่ย ไอ้คนขับเนี่ย มันจะขึ้นมาทำไมสองคน ลงไปคนนึง เอ้า ไม่ตายด้วย อื้อทำไมไม่ตาย
One, check your goddamn fire!
เฮ้ย เออ อู้ กว่าจะตาย โอเค ขึ้นมา
Two, board that vehicle. Three, board that vehicle.
ขึ้นมาให้หมด ขึ้นมาให้หมด
Four, board that vehicle. Five, board that vehicle.
อื้อหือ
Six, board that vehicle.
กระตุกนะครับ ก็เป็นที่รู้กันนะครับ เกมเครือนี้
Ready.
ใช้ทรัพยากรเยอะมาก ขึ้นมาแล้ว จะไปแล้ว
Standing by.
อ้าว ขึ้นมา
Seven, board that vehicle. Wilco.
อันนี้ผมจะขออาสาขับไปล่วงเองนะฮะ มาไปดูกัน บอทค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับ เกมนี้
Standing by.
เอ สวยสวยสวย อันนี้ผมปรับโลเลยเนี่ย ภาพมันสวยอยู่เลย ไม่ต้องสงสัยนะครับ คอมกาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน แคมป์มันอยู่ไหนนะ น่าจะถัดไปจากเขาลูกนี้ครับ แต่เราต้องอ้อมไกลหน่อย เพราะว่า บอทแค่ได้ยินเสียงนะฮะ มันก็สวนขึ้นมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นหมู่บ้านนู้น โอเค เดี๋ยวเราไปลงจอดหลังเขานี้แล้วกัน อืม นะครับ อ่า หมู่บ้านหลังนั้นนะฮะ ที่บอทอยู่ ก็เดี๋ยวเราลงตรงนี้แล้วกัน เพื่อที่จะไม่อันตรายจนเกินไปนะครับ นะ มันยิงมาแล้ว โอ้ย alert แล้วนะครับ อือหือ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ โอ้ย โอ้โห เมดิก ลงลง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โดนละ โดน โดนกันหมดละ โอ้ ลงแล้ว
Six.
เอ อ
Report in. Over. Man down.
เพื่อนล้มนะครับ เพื่อนล้ม ลง ลง ลง
Two. Disembark. Three. Disembark. Four. Disembark. Two. Board that vehicle. Seven. Disembark.
ช่วย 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 ช่วย
Waiting.
ช่วยทันไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะ ถ้าเราจะช่วยไม่ทันนะครับ ขโมยของก็เลย โอ้ เอ ซี หกจุดห้า เมตร เหมือนกัน แต่ผมชอบอันนี้มากกว่านะ ขอแล้วกันนะ ขโมยปืนเพื่อนเลย <laughs> ขอโทษ ไปแล้ว โอเค Red dot อุ้ย
Machine gunner, three hundred meters, bearing three zero zero.
ยิง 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 เจออย่างนี้ หนาวเลยทีเดียว เอาเปิด night vision ทำไมจะส่อง
Soldier, four hundred meters northwest. Two, return to formation.
Solid copy.
I've got a visual. Infantry, four hundred meters northwest.
ดูนะครับมันอยู่ไหน โอ้โห
Man, four hundred meters northwest.
ยิงมัน
Two, attack that rifleman, northwest.
นี่ครับมัน alert แล้ว ยิงมัน
Three, engage that machine gunner, northwest.
นี่ตัว
Cover it, go!
ทำอะไรเนี่ย ยิงเลยโอ้โหอืม
Man, four hundred meters, northwest.
อืม อืมอืมอืม
Wounded.
โหเราขยับไปใกล้กว่านี้อีกนิดได้ไหมเนี่ย ยิงข้างล่างสิครับ โอ้ย
Machine gunner, four hundred meters, northwest.
มันมาแล้วมันยิงมาแล้ว
Okay, let's go. Go, I'll cover.
ชาเลสโกไปไหน เสียงแป๊ะๆนี่คือยิงไม่โดนนะครับ
Machine gunner, two hundred meters.
แต่ถ้าเกิดฟิวเมื่อไหร่เนี่ย เต็มเต็ม
Rifleman, four hundred meters, northwest. Soldier, four hundred meters, west.
โอเค ยังอยู่ตัวนี้ กับตัวนี้ โอเค ผมว่าเรา เราก็คงไม่จำเป็นต้องใส่แล้วแหละ ที่เก็บเสียงเนี่ย มันยิงกันซะขนาดนี้แหละ ไม่มันด้วย เรื่องของเรื่อง
Soldier, medic, four hundred meters, west.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
A T soldier, seventy-five meters front.
โอ้ยโอ้ยโดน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 โอ้ยหมอเออเรียบร้อย จะแม่นไปไหนบอทโอเค ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าภารกิจครั้งต่อไปเราจะสำเร็จไหมอ่ารอบแรกเฟลไปแล้ว โดนยิงเลยอ๋อ โดน Rifleman ยิง หกจุดห้า
He's hit! Seven! Attack that
ยิงอะไรกันโหดขนาดนั้น
Five! Dismount!
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับ
Two, taking command.